วันนี้ป้าหน่อยพาทุกคนมาเที่ยว Fish Village ราชบุรีนะคะ ที่นี่เป็นตลาดกลางปลาสวยงามและสัตว์เลี้ยงจังหวัดราชบุรี ในการส่งเสริมของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์และกรมประมงนะคะ และก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ แล้วก็ ราชบุรีก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากนักนะคะ เราสามารถขับรถมาได้ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ ปักหมุดแล้วขับรถมาตาม Google เลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแต่ปลาสวยงามอย่างเดียวนะคะ มีตลาดต้นไม้ ตลาดสัตว์เลี้ยงอื่นๆด้วยค่ะ วันนี้ป้าหน่อยขอโฟกัสเฉพาะปลาคาร์ฟนะคะทุกคน ถ้าไม่อย่างนั้นเวลาไม่ทันแน่นอนค่ะ ตลาดกลางปลาสวยงามแห่งนี้นะคะ เปิดทุกๆวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเลยค่ะ แม่ค้าบอกว่าคนจะเยอะเฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะ เฮียหมูส่องปลาใหญ่เลยค่ะ น้อยร้านเลยนะคะ ที่จะมีกระบะปลาที่มีกระจกอยู่ด้านข้างให้เรามองเห็นปลาได้อย่างชัดเจน ปลาคาร์ฟที่นี่นะคะ สตาร์ทตั้งแต่ราคา สิบ บาทขึ้นไปนะคะ
สามสิบบาทนะคะห้าตัวร้อยค่ะ
อย่างกระบะนี้นะคะ ตัวละ สามสิบ บาทเองค่ะ ห้าตัว หนึ่งร้อย บาท
ห้าตัวร้อยสามสิบบาทห้าตัวร้อยอ่ะเมื่อวานตัวห้าสิบบาท หกตัวสองร้อย
ส่วนกระบะนี้นะคะ ตัวละร้อยค่ะ กระบะนี้ก็ราคา สองร้อย บาทเองค่ะ ตัวเขาจะใหญ่กว่ากระบะเมื่อกี้ไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ลายสวยๆค่ะ ร้านนี้เป็นร้านของสุโรจน์นะคะ จะมีเป็นปลานำเข้าปลาแม่น้ำแล้วก็ปลาคาร์ฟ จะมีเบอร์โทรติดด้วยนะคะ ปลาของเขาก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าใครชอบปลาร้านนี้ก็สามารถ ต่อรองราคากันได้นะคะ ส่วนบ้านไหนนะคะที่ยังไม่มีกิจกรรมทำนะคะ ก็พาเด็กๆมาซื้อปลาไปเลี้ยงดูเล่นนะคะ เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มีกิจกรรมทำร่วมกันที่บ้านค่ะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ การเลี้ยงปลาก็จะทำให้เรามีกิจกรรมทำ แล้วก็ทำให้เรามีความสุข ความสุขที่ได้ก็คือได้จากการที่เราได้ให้อาหารปลาทุกเช้าทุกๆวันนะคะ แล้วก็ดูปลาปลาแหวกว่าย แล้วก็ดูการเติบโตของน้องปลานะคะ ดูสีสันของน้องปลา สำหรับคนสูงวัยนะคะที่อยู่ที่บ้าน ไม่มีกิจกรรมหรืออะไรทำนะคะ เราก็สามารถจะเอาปลามาเลี้ยงดูได้นะคะ จะทำให้เรามีกิจกรรมทำ มีการให้อาหารปลานะคะ ดูน้องปลาเติบโต ดูความน่ารักของปลาเนี่ย ได้ทำให้เราอายุยืนยาวขึ้นนะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่ามีความสุขยังไงนะคะ ก็อยากจะให้ลองเลี้ยงน้องปลาดูนะคะ รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มีปลาคาร์ฟใส่ถุงขายเป็นชุดๆแบบนี้ด้วยนะคะ เหมือนที่สวนจตุจักรเลยค่ะ ถามว่าถูก ราคาถูกไหมนะคะ จะบอกว่าราคาต่างกันมากนะคะ ราคาที่จตุจักรเนี่ย ปลาประเภทเดียวกันเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ ถุงละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ที่นี่ขายถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ราคาปลาที่จตุจักรนะคะ จะบวกค่าขนส่งไปด้วยค่ะ มันก็จะแพงกว่า
อ่า <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะมันมันได้กินไหมเนี่ยเธอ มันไม่ได้กินนี่หว่า มันไม่ได้กิน
เทไปเลยงั้น เอามันตัดกันเราจะรู้ได้ไงอ่ะ
โชว์ไม่โชว์ รู้
อ่าโอเค
เออ
ต้องแตกใช่ไหม
ใช่ใช่ อ้า <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ มันน่ารักมากเลยอ่ะ
นี่แหละค่ะ คือความสุขที่เราได้ให้อาหารปลานะคะ
อืม <laughs>
ร้านนี้ชื่อจุฑามาศฟาร์ม จำหน่ายปลาคาร์ฟลูกนอกนะคะ
โอ้โห นี่อันนี้สามตัวร้อยนะคะ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยเลือกไปเลยนะเนี่ย อยากได้ตัวไหนก็เลือกไปเลย นี่ค่ะ ตัวนี้ นี่ เนาะ
ร้านนี้นะคะ ก็คือปลาเนี่ยได้คัดเกรดแล้วนะคะ จะบอกว่าไม่ใช่แต่ปลาสวยอย่างเดียวนะคะ ร้านนี้
โอ้โห
เจ้าของร้านก็สวยด้วยค่ะ
หมูหมูเข้ามาดูนี่ดิสวยมากเลย
ป้าหน่อยถ่ายคลิปออกมานะคะ ยังสวยขนาดนี้นะคะ
ดูดิสวยมาก
ของจริงสวยกว่านี้อีกค่ะ
อืม วันนี้นะป่ะตอเหลืองนี่ป่ะวัน นี่ป่ะน้ำฝูง
น่าจะคาราชิ ใช่เปล่าหรือเปล่าหรือโอคอนไม่รู้
เหรอคาราชิเหรอ อันนี้ อันนี้คาราชิหรือโอเกิลคะตัวนี้เจ๊อะไรเขาเรียกอะไรเหลืองขาว สามร้อยค่ะ
เท่ากันปะ
สามร้อยเท่ากันหมดเลยค่ะ แล้วขาวมากเลยพี่ โอ้สวยมากเลยอ่ะอ้วนแบบ มันสวยมากอ่ะ แต่ส่วนมากที่ขาดจะจะไม่มีร้านไหนนะ ใช่
เห็นไหมคะทุกคน ปลาคาร์ฟตัวละสิบบาทที่นี่มีขายค่ะ ยังไม่มีใครเบื่อกันใช่ไหมคะ อย่าเพิ่งปิดคลิปไปนะคะ ป้าหน่อยจะพาทุกคนเดินดูปลาไปเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้นะคะ ถุงหนึ่งร้อย ถุงหนึ่งร้อยยี่สิบก็มีนะคะ แล้วแต่ลวดลายของปลา อยู่ที่ว่าใครชอบลวดลายปลาแบบไหนนะคะ ก็หยิบกันไปเลยค่ะ ถุงละร้อย ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบเองอะ ปลาคาร์ฟหางยาวด้วย
เธอไม่อยากได้เหรอ
ก็อยากได้นะมันน้อยตัวเดียวสามตัวเอง
ป้าหน่อยกับเฮียหมูก็เดินดูปลาไปรอบๆเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายก็อดไม่ได้ที่ต้องซื้อน้องปลากลับ
สวยดี
เออ เนี่ยเหลืองอลามเลยดูดิ
อันนี้ไม่ละ
ได้หมดละ
นี่ไม่เหลืองอะไรหรอ
เออเหลืองอลามเหมือนกัน
แต่เราต้องไปเดินหิ้วเนี่ยหนักหายเลย
ซันโจอยู่ไหนซันโจเสร็จแล้วนี่ไม่มีอะไรแล้ว
นี่ตัวนี้ แดงๆเห็นไหมขาวๆอะไรตรงนี้
โอ้โห
ตัวนี้ตัวหัวมันสวยใช่ไหม
ฮะ
สีแดง
ไม่มีแล้วนี่หรือป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะไม่ใช่หัวมันเลอะ
นะ ใช่ไม่ใช่
นี่แหละค่ะคือความสุขของเรานะคะ ความสุขของคนที่เลี้ยงปลาค่ะ
ไล่มันมาไล่มันมา
คุณเอาไปเจนไว้ข้างนอก หายไปไหนวะ หาไม่เจอ หาไม่เจอ ต้องหายไปไหน
ทุกคนทายสิคะว่าป้าหน่อยซื้อตัวละเท่าไหร่ ป้าหน่อยจะบอกว่าป้าหน่อยซื้อตัวละร้อยเองค่ะ ได้มาสามตัวนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อแล้วเชียว แต่ก็ปรากฏว่า มันก็อดไม่ได้เห็นไหมคะ วันนี้นะคะเราก็สนุกสนานในการดูปลามาทั้งวันแล้วนะคะ พวกเราก็จะกลับกันแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะกลับนะคะ ขอแวะไปดูน้องปลาทองนิดนึงนะคะ
ได้อยู่ในกลุ่มบ้างไหมคะ
ไม่ได้อยู่
กลุ่มกลุ่มปลาคาร์ฟเขาจะอยู่กลุ่มปลาทอง
เดี๋ยวลองเข้าไปดูชมรมคนรักปลาทอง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 อะไรเงี้ยมีหลายกลุ่มหรือว่าพิมพ์ปันปลาเพชรฟาร์มเลยก็ได้เดี๋ยวก็ขึ้น เพราะธรรมดาเราก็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 ส่งส่งทั่วประเทศ
หลังจากที่เราคุยกับแม่ค้าปลาทองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะ เราก็จะแวะเข้าไปเอาต้นไม้ที่เราสั่งไว้นะคะ แล้วก็กลับบ้านกันเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย